สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
ดิฟ ซี บี ดี ชุดเริ่มต้นแคปซูลหนึ่งกระปุกบวก gummy สามซองราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ชุดเริ่มต้น oil หนึ่งขวดบวก gummy สามซองราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับดิฟ ซี บี ดี สารสกัดกัญชงจากธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดนะครับทั้งแบบซอง แบบแคปซูลแล้วก็แบบ oil นะครับนี่คือ partner ช่อง JK Jackie Channel มีลูกค้าที่ add ไปเป็นสมาชิกนะครับยังไม่ได้สั่งซื้อนะครับก็แนะนำเลยนะครับหรืออยากจะปรึกษา ข้อมูลข้อสงสัยต่างๆก็สอบถามได้แอดมิน พร้อมนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาเบาๆหลังจาก FIFA Day ก็จะ Recovery นะครับนักฟุตบอลก็ทยอยกันเดินทางกลับมารับใช้ต้นสังกัดนะครับแต่ที่แน่มันก็จะมีประเด็นที่เกิดขึ้น ในช่วงนี้ เป็นข่าวที่ ก็เริ่มมีความต่อเนื่องก็คือเรื่องของการย้ายทีมนะครับนักเตะที่เป็นประเด็นข่าวณตอนนี้เนี่ยก็คืออองตวนเซเมนโยทีมชาติกาหน้าของบอร์นมัธ ซึ่งเป็นปีกที่ร้อนแรงมากๆในเวลานี้ ก็ได้เห็นผลงานที่ชัดเจนแล้วนะครับของลูกทีมของอันโดนีอิลาโอลา ก็มันมีข่าวหลุดออกมานะครับว่า สัญญาของเขากับบอร์นมัธเนี่ยจะหมดลงในปี สองพันสามสิบ อันนี้นานเพราะเขาเพิ่งต่อสัญญาไปนะครับแต่ รายละเอียดในสัญญาเนี่ยน่าสนใจเนื่องจากว่าเซเมนโย มีค่าฉีกสัญญา หรือว่า release clause อยู่ก้อนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ บอร์นมัธแน่นอนครับบรรดาเอเจนต์ก็พยายามจะ พุ่งเข้าไปหาแต่ว่ามันเหมือนกับ เป็นตัวเลขที่บอร์นมัธนั้นเก็บไว้เป็นความลับไม่จำเป็นต้องเปิดเผยอ่า อันนี้มันก็ทำให้หลายสื่อกะเก่งกันเขาเขามองกันว่าตัวเลขเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ เป็นต้นไปอย่างน้อยเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคุณผู้ชม ผมเช็คดูจากรายงานแหล่งข่าว ในสื่อหลักที่เชื่อถือได้หลายๆสื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อขายย้ายทีมเนี่ยก็จะมองไปในทิศทางเดียวกันว่า ตอนนี้มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งบรรดากลุ่ม ทีมที่ ร่วมลุ้นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นแน่นอนครับลิเวอร์พูลมีชื่อมาแล้วครับเชลซี ท็อตแนมฮอตสเปอร์อันนี้สามทีมที่มีข่าวพัวพันอยู่มีความเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่าลืมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็จะมีข่าวเรื่องการขายโจซัวเซิร์กเซ่อยู่เหมือนกัน นะฮะก็ก็รอดูว่า ทิศทางของข่าวนี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าตอนนี้มันก็เหมือนกับว่า เซเมนโยเนี่ยจะเป็นประเด็นที่ให้สื่อได้ติดตามอยู่ ผมไปนั่งเช็คที่ บี บี ซี The Times นะครับ The Telegraph รวมทั้ง The Athletic ด้วย ตอนนี้เซเมนโยจะเป็นนักเตะที่สื่อผู้สารกรณีเนี่ยเจาะ ถึงฟอร์มอันร้อนแรงจริงๆนะครับถ้าใครเล่นแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนี่จะรู้เลยว่า เซเมนโยในตัวทำแต้มเลยนะฮะและทุกคนต้องมีเซเมนโยในทีมผมไปเช็คมาหมดแล้วที่ผมเล่นกันในกลุ่มของ ทีมผู้บรรยายและทีมวิเคราะห์ของ Monomax สามสิบกว่าคนเนี่ย เซเมนโยนี่เกินครึ่งครับ คุณบอบู ทีมคุณบอบูเนี่ย บี บี The Red Devil เขาก็มี เซเมนโยด้วย <laughs> ผมก็มีใครก็มีเพราะนั้น อันนี้ก็พูดคร่าวๆนะว่าฟอร์มมันร้อนแรงของเขาเนี่ย มัน ผ่านทางแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกมันก็สะท้อนให้เห็นได้ระดับหนึ่งว่า เป็นที่สนใจนะครับเป็นที่สนใจแต่ว่าตัวเลขจริงๆในสนามก็แน่นอนทั้งทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ให้กับบอร์นมัธ โอ้โหเข้าตากรรมการนะครับแต่ไม่ใช่เพิ่งฤดูกาลนี้นะจริงๆถ้าดูฤดูกาลที่แล้วเป็นฤดูกาลที่เซเมนโย ผลงานโดดเด่นอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับให้กับบอร์นมัธเพราะนั้น ถ้าชื่อของเซเมนโยจะพัวพันกับ การ ซื้อขายตลาดนักเตะแต่คงไม่ใช่ช่วงมกราคมหรอกผมว่าบอร์นมัธไม่จำเป็นไม่ได้ร้อนเงิน บอร์นมัธเป็นสโมสรที่ปั้นนักเตะขายอยู่แล้วแต่เขาไม่ร้อนเงิน นะครับแล้วก็เป็นการทำสัญญาอย่างรอบคอบจะคล้ายๆกับไบรตันนะครับบอร์นมัธคือทำธุรกิจได้ค่อนข้างดี นะและ วันสองวันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมจำกรอบเวลาไม่ได้ว่าเขาจะมีการโหวตเรื่องกฎงบการเงิน พี เอส อาร์ มีการโหวตเรื่องนี้ ก็ อาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้อันนี้แต่ว่าก็ต้องรอดูนะ ปีหน้าการซื้อขายนักเตะก็จะค่อนข้างจะรุนแรง ร้อนแรงกว่านี้แน่สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทั่วยุโรปนะครับตลาดใหญ่นะครับอืม อ่ะก็ ต้องบอกว่าเรื่องเซเมโยน่าติดตามนะตอนนี้มันเริ่มเป็นข่าวมาแล้วผมนั่งอ่านนี่มันหลายวันแล้วแล้วมันหลายฉบับอันนี้ผมจะไม่เอาพวกลือนะแต่เอาหลักๆเนี่ยตอนนี้เขารู้แล้วว่าบอร์นมัธหรือฉายาว่า The Cherries เนี่ยสโมสรแถบภาคใต้ชายฝั่งทะเลตะวันแถบภาคใต้ของอังกฤษเนี่ย มีค่าฉีกสัญญาก้อนหนึ่ง แต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่ เป็นตัวเลขที่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ เพราะนั้นพ่อหนุ่มเนื้อหอมคนนี้จะเป็นรายต่อไปที่อาจจะต้องย้ายทีมนะและบอร์นมัธคงจะ happy มาก นะที่ ปั้นนักเตะ จาก no name ให้กลายเป็น big name โด่งดังอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่าอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับเมื่อวานนี้ผมได้พูดไปบ้างแล้ว แล้วก็มีคนไถ่ถามกันมาเรื่องของเอ่อ เคปเวิร์ดนะครับทีมใน ที่ประเทศที่เป็นเกาะอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกสิบเกาะด้วยกันกระจัดกระจายคล้ายๆฟิลิปปินส์นะ ประชากร ห้าแสนหกหมื่น คนตามสำมะโนประชากร เมื่อ สองสาม ปีก่อนที่พูดไปนะฮะ ไปฟุตบอลโลกทุกคนก็ ก็แน่นอนพอเป็นลักษณะแบบนี้มันก็มีความทึ่งเขาก็เลยเอาไปเปรียบเทียบ กับประเทศที่ประชากรระดับพันล้านคนเนี่ยอย่างอินเดีย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านคนนะ ประชากร จีนเนี่ย หนึ่งพันสี่สิบเก้า ล้านคนนะครับประชากรอินโดนีเซียสองร้อยแปดสิบสามล้านคน ปากีสถานสองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านคนโดยประมาณนะครับรวมกัน สามพัน กว่าล้าน สี่ชาตินี้ไม่ได้ไปฟุตบอลโลก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนประชากรทั้งโลก <laughs> ประสามเอาง่ายว่าสี่ประเทศใหญ่เนี่ยไม่ได้ไป ฟุตบอลโลกนะครับ สามพัน กว่าล้านก็มีการพูดกันเรื่องนี้ว่า ปริมาณกับคุณภาพ มันไม่ได้แมทช์กันแต่จริงๆมันมันเรื่องฟุตบอลเนี่ย มันจะไปบอกว่าถ้าประชากรเยอะมันมีโอกาสอ่ะก็จริงแหละแต่ถ้าคุณมีวิธีการ คุณวิธีการคัดเลือกคุณสร้างนักฟุตบอลขึ้นมาเนี่ย ประชากรเยอะมันทำให้มีตัวเลือกเยอะแน่การแข่งขันมันสูงขึ้นถูกไหมฮะแล้วก็กระจายกันไป แต่ว่า สามสี่ ประเทศที่บอกมาว่าจะเป็นจีนอินเดียเนี่ยถามว่าฟุตบอลของเขาจริงจังแค่ไหน สร้างทาง วางรากฐานพีระมิดฟุตบอลได้ดีขนาดไหนอันนี้มันเป็นคำถามมากกว่าตัวประชากรเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการเราต่างๆเหล่านี้ มันไม่ได้ แมทช์กับตัวจำนวนประชากรเพราะจีนกับอินเดียหลักๆหรือปากีสถานเองเนี่ยโอเคอินโดนีเซียเนี่ยเขาเขา ชอบฟุตบอล และเขามีสูตรลัดก็คือ อ่าไปหานักเตะลูกครึ่ง ลูกเสี้ยวเชื้อสายอินโดนีเซียที่อยู่ในยุโรปมารวมตัวกันแล้วก็เล่นเป็นหลักแล้วก็นักเตะในประเทศ ซึ่งสร้างโดยลีกของตัวเอง แน่นอนครับลีกแข็งแกร่ง ทีมชาติก็จะแข็งแรงตามอันนี้ก็เป็นเป็นหัวใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่า สุดท้ายแล้วนะครับ นักฟุตบอลที่เก่งที่มีประสบการณ์ที่มีกระดูกฟุตบอลตักกศิลาอยู่ที่ยุโรป เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ มากกว่าคุณสร้างลีกเล่นกันภายใน เล่นกันในทวีปภูมิภาค แต่คุณต้องพัฒนานักฟุตบอลคุณให้ได้เพื่อเป็นสินค้าส่งออกไป พูดตรงๆก็ต้องไปยุโรป แย่ๆคุณก็ต้องไป อเมริกาไป อาร์เจนหรือบราซิลอะไรก็แล้วแต่แต่ก็มันก็แต่มันก็ยากใช่ไหมมันจะไม่เหมือนพวกนั้นเขามาหากินในทวีปเรา หรือว่าในยุโรปอ่าเพราะนั้นเอาเอาไว้หลักว่าอย่างคุณดู ทุกคนเห็นว่าเกาหลีใต้เคลีกคลาสสิกหรือว่าเจลีกนักบอลเก่งๆเขามาอยู่ใน ยุโรปกันหมดในพรีเมียร์ลีกที่เราเห็นในดัตช์ลีกในเยอรมันสเปนอะไรก็แล้วแต่เขาก็กระจายไปตามลีกใหญ่ของของของโลก เพราะนั้นเนี่ยลีกภายในแข็งแกร่ง จริงแต่คุณต้องสร้างนักฟุตบอลให้ไปตรงนั้นให้ได้ ถ้าสร้าง ไม่ถึงระดับนั้นนะครับหรือเต็มที่คุณก็ต้องให้นักบอลคุณมาเล่นในเจลีกหรือเคลีกหรือ ซาอุก็ได้หรือในกาตาร์ลีกอะไรก็แล้วแต่ในทวีปก่อนอย่างเงี้ย มันถึงจะมองเห็นว่า ทีมชาติคุณจะพัฒนาเพราะนั้นนั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับนั้นสิ่งที่เป็นเคล็ดไม่ลับของเอ่อเคปเวิร์ด ซึ่ง จีน อินเดียไม่มี นะครับก็คือเขามีฟุตบอลที่แข็งแรงของเขาส่วนหนึ่งแหละ แต่ด้วยความที่เคปเวิร์ดเป็นประเทศที่เคยเป็น อาณานิคมของโปรตุเกสถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลังจากได้รับเอกราชเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ผู้คนต่างก็หรือว่าก่อนหน้านั้นก็ต่างทยอยอพยพไปบนฝั่งไปยุโรปไปทำมาหากินไปนู่นไปนี่ก็ว่านไปนะครับชุมชนเขาก็มี แผ่ ขยายออกไปตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ ทีมเคปเวิร์ดเขา มีแนวทางก็คือไป เสาะหามันทำให้นึกถึงใครไหม มันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับมันเป็นเรื่องเก่าสมัย Jackie ชาร์ตัน นะ อดีตโค้ชของทีมชาติไอร์แลนด์เป็นเซนเตอร์แบ็ก ทีมชาติอังกฤษชุดแชมป์ฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าหกหก เป็นอดีตนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ของลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย Jackie เนี่ย ผมบอกเลยนะนี่คือต้นตำรับนามปากกาผมผมชอบเขาไอเดียเขาเมื่อทศวรรษที่แปดสิบตอนปลายเขาได้คุมทีมชาติไอร์แลนด์ทีมชาติไอร์แลนด์เนี่ยเป็นเอกราชนะครับไม่ใช่ไอร์แลนด์เหนือนะไอร์แลนด์เหนือนี่เป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษอยู่แล้ว ไอร์แลนด์เหนือสกอตแลนด์เวลส์แล้วก็ส่วนอังกฤษเองเนี่ยก็คือ United Kingdom ของเขาไม่เกี่ยวกันไอร์แลนด์ Republic เนี่ยยักษ์เขียวเนี่ย เป็นประเทศที่ไม่ได้คลั่งไคล้ฟุตบอลมากเหมือนเหมือนฝั่งอื่น แต่เขาเล่นรักบี้เขาชอบมวยหรือเขามีฟุตบอลที่เป็นเอกลักษณ์เขาคือเรียกว่าเกลิกฟุตบอล แต่ตัวเนื้อฟุตบอลจริงเนี่ย ไม่เก่ง ลีกภายในก็ไม่ได้แข็งแรงมากเพราะนักเตะ คนที่อยากเล่นฟุตบอลก็มาอยู่ที่อังกฤษ Jackie ชาร์ตันเนี่ยเขาพอเขาไปคุมทีมชาติไอร์แลนด์ปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรครับเขาไปตามหาว่านักเตะ ที่มีเชื้อสายไอริชหรือไอร์แลนด์ซึ่งเมื่อก่อนมันก็ปนๆกันอยู่ถูกไหมฮะทั้งเวลทั้งอะไรมันก็มาอยู่ที่อังกฤษพ่อแม่พี่น้องอพยพมายิ่งไอร์แลนด์นี่ชัดเลยข้ามฟากมาเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นมาทำมาหากินตั้งแต่สมัยนู้นบรรพบุรุษ ปู่ตายายายอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้น Jackie เขาไปหาแล้วปรากฏว่าเขาก็ไปเจอนักฟุตบอล เก่งๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ของลิเวอร์พูลน่ะจอห์นอัลดริดเงี้ยเห็นไหม รอนนี่วีแลน เลเฮาตัน อาร์เซนอลก็เคยมีนะพวกเดวิดโอเลลี่แมนยูก็มีเควินมอแรนพอลแม็กกัด พวกนี้ไอร์แลนด์ แต่เป็นตัวท็อปของสโมสรแต่ พวกเขามีเชื้อไง ทั้งเสี้ยวทั้งครึ่งผ่านมาทางเนี้ย Jackie เขาไป ดึงมาเล่นเลย นี่คือแนวไอเดียแรกๆเลยนะ ซึ่งเมื่อก่อนมันก็มีโอนสัญชาติอะไรแต่ว่าของของ Jackie เนี่ยชัดเจนแล้วอ่ะอินโดนีเซียที่เราเห็น เกือบจะประสบความสำเร็จแพ้เพย์ออฟ ล่าสุดก็คือแพ้ซาอุดิอาระเบีย สามสอง แพ้อิรักลูกหนึ่ง ใกล้แล้วแต่ว่ามันเป็นแนวทางหรือเรียกว่าทางลัดอ่ะโอเคยังไม่ประสบความสำเร็จแต่เคปเวิร์ดทำได้เพราะนักเตะเคปเวิร์ดกระจายอยู่ แล้วโค้ชเขามีชุมชน เขาหาข้อมูลเลยว่าใครบ้างที่เป็นนักฟุตบอลแล้วมีเชื้อสายคุณผู้ชมอย่า เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแล้วก็นักฟุตบอลที่มีเชื้อสายเคปเวิร์ดทั้ง พ่อแม่พี่น้องที่ย้ายไปอยู่ยุโรปอ่ะคุณผู้ชมคิดดูอย่างเฮนริกลาสันทีมชาติสวีเดนนี่คือเชื้อสายเคปเวิร์ด พาทริกเวียร่าอ่ะอย่างที่บอกไปฝรั่งเศส เนี่ยแชมป์โลกนี่คือเชื้อสายเคปเวิร์ดเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมองแล้วเฮ้ยมันมันก็มี นักฟุตบอลดีๆที่กระจายอยู่อันนั้นเป็นทางลัด อ่ะ ถามว่านี่ก็คือเคล็ดไม่ลับแต่ที่สิ่งหนึ่งต้องไม่ลืมคือว่า ฟีฟ่าก็พยายามพัฒนาฟุตบอล แล้วในขณะเดียวกัน ให้ฟุตบอลเป็นที่รู้จักสร้างลีกภายในให้เป็นที่นิยมแต่โอเคฟุตบอลโลกก็เหมือนกับเป็นตัวเป้าหมาย แต่อย่าลืมว่าฟีฟ่าเพิ่มจำนวนทีม เป็น สี่สิบแปด สิบหก ทีมอะทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยโควต้าของทวีปแอฟริกา จากที่เคยได้ห้าทีมเป็นเก้า เพราะฉะนั้นพอเป็นเก้าเนี่ยมันมีโอกาส เก้าจุดห้า ทีมตอนนี้ได้เก้าทีมแล้วเคปเวิร์ดเป็นหนึ่งในทีม ไปฟุตบอลโลกครั้งแรก จากทวีปแอฟริกาส่วนทีมอื่นๆว่าจะเป็นตูนิเซียนะครับไอวอรี่โคสต์อะไรต่างๆเนี่ย เขาไปมาหมดแล้วอ่ะใช่ไหม เคปเวิร์ดจึงได้โอกาสที่ดีแต่ว่าโอกาสที่พวกเขาได้เนี่ยถ้าพวกเขาไม่ทำตัวเองให้พร้อมถูกไหมเขาก็ไม่มีทาง เพราะนั้นสูตรแบบเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายชาติทางลัดซึ่งไทยเราพูดตรงนี้ ลีกของเราก็ยังสเปะสปะอยู่สโมสรมีอำนาจใหญ่กว่าสมาคมฟุตบอลนะนี่พูดตรงๆทุกคนก็รู้ดี เจ้าของทีม มีบทบาทค่อนข้างเยอะ อดีตนักการเมือง ธุรกิจสีเทา มันก็เลยกลายเป็นฟุตบอลที่มันไป มันไม่ใช่ business model อะอาชีพอะอันนี้ก็พูดแค่นี้นะ แต่เอาพูดถึงเรื่องทีมชาติ เรามีนักเตะ มีคนไทยที่อพยพไปหามาหากินทางที่อังกฤษโอ้เป็นแสนคนเยอรมันมีหมดแต่ถามว่าเหล่านี้เนี่ยพวกเขาเหล่านี้ ลูกหลานเขาไปเล่นบอลกันไหมเขามองออกภาพออกว่ามันยุคหลังมันมีเยอะแต่มันก็ไม่สามารถจะไปต่อได้ อย่างเบนจามินเดวิสคุณก็กลับมาเล่นที่อุทัยธานีเงี้ยทั้งนี้คุณก็เป็นนักเตะฝึกหัดฟูลแลมหรือเชลซี หลายคนก็มีชื่อฮือฮาปั๊บแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ก็มันก็เป็นทางลัดแหละอันนี้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนิโคลัสมิเคลสันเราก็เห็นอยู่โอเคแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เล่นในท็อปลีกเล่นลีกสองแต่ก็ถือว่ามีกระดูกฟุตบอลที่แข็งแกร่ง อันนี้ภาพชัด เพราะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ เคปเวิร์ดเขาประสบความสำเร็จในสูตรลัดที่ หลายชาติก็พยายาม แต่เขา เรียกว่าอาจจะมีแต้มต่อที่ผู้คนของเขาไปทำหากินอยู่ที่ยุโรปเยอะ นะอินโดนีเซียก็ ไม่แตกต่างกันนะครับเพราะนั้นก็รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ความสำเร็จในเบื้องต้นอย่างที่บอก ต่อให้อินเดียจีนมีประชากรมากมายนะครับเป็นพันพันล้านเนี่ย แต่หนึ่งถ้าฟุตบอลภายในคุณไม่เป็นที่รู้จักไม่เป็นที่นิยมไม่ได้สร้างอันนั้นก็ส่วนหนึ่งมันก็เท่ากับว่าคุณก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรกับทีมชาติและนักเตะเชื้อสายคุณ คุณมีทางลัดไหม จีนเคยมีนักเตะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่ก็สุดท้ายก็ได้แค่ฟุตบอลโลกสองพันสอง อันนั้นโควต้ามันเพิ่มไงเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมก็หายบวกเพิ่มไปสองเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เรามาพูดกันถึงว่าเอ๊ะเคปเวิร์ดทำไมได้ไปฟุตบอลโลก ทั้งที่ประชากร ห้าแสนหกหมื่น คนไม่เกี่ยวกับปริมาณ มันอยู่ที่คุณภาพในเรื่องของ กลศาสตร์ขออภัยครับ กลยุทธ์หรือว่ายุทธศาสตร์ของสมาคมฟุตบอลเคปเวิร์ดว่าเขาทำเขาวางยังไง เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนและแน่นอนได้รับโอกาสจากฟีฟ่าเพิ่มจำนวนทีมนี่เขาจะมีหกสิบสี่นะ ปีสองพันสามสิบเขาอยากขอเป็นหกสิบสี่เนี่ยนะอเมริกาใต้เขาขอนะ อเมริกาใต้เนี่ยแค่นี้ก็ไปแล้วหกทีมแล้วสิบ สิบชาติอเมริกาใต้เนี่ยไปฟุตบอลโลกหกแล้วนะ จะครึ่งหนึ่งของทวีปไปแล้วเออก็รอดูแล้วกันเพราะถ้าเป็นหกสิบสี่ทีมเดี๋ยวก็จะมีทีมแบบเนี้ยได้ไปฟุตบอลโลก ฟีฟ่าก็มองภาพรวมว่ามันก็ทำให้ฟุตบอลโลกของพวกเขากระจายไปทั่วโลกยิ่งใหญ่แต่แค่ว่า อินเดีย <laughs> ปากีสถานจีนที่มีประชากรหลักระดับพันล้านเนี่ย ไม่ได้ ฟุตบอลอาจจะยังเข้าไม่ถึงเอางี้ดีกว่านะก็นี่เป็นเรื่องราวที่เป็นเก็บตกนะครับเดี๋ยววันสองวันนี้ก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมานะครับก็จะมีประเด็นข่าว ที่มัน เข้มข้นขึ้นนะครับยังไงกับ เกมที่จะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้และฝาก ซี บี ดี ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.